มาขอเดลิกครับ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  ขอเดลิกครับ ปกติแล้วถ้าเปิดตัวไหนแล้วมันจะไม่ออกตัวนั้นนะทุกคน ผมก็เลยต้อง กดเฮลิเคนอีกตัวหนึ่ง อ่ะ โอเคไปครับเปิดฟรีนะ ไปเลยครับ ไม่นับละ ลุ้นให้เป็นพรีเมียร์ลีกก่อน ลุ้นให้เป็นพรีเมียร์ลีกก่อน และ
CookieLand Shop รับเติมเกม eFootball และเกมอื่นๆ อีกมากมาย ถูกกว่าเติมเอง เติมไวสายฟ้าแลบต้องที่ CookieLand Shop ให้บริการ 9 โมงเช้าถึงตีหนึ่งสนใจคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปครับ
สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้พาทุกคนมาส่องแพ็ค POTW Player of the Week ประจำสัปดาห์นี้ครับ มีเวลา 6 วันที่จะเปิดแพ็คนี้นะครับ แต่ปัญหาก็คือ ผมเติมทองไม่ได้ทุกคน เติมทองไม่ได้ ต้องพูดเบาๆว่า เติมไปแล้วตั้งแต่ก่อนที่จะ ปิดเกมจะปิดอัปเดตประจำสัปดาห์ก่อน 9 โมงเช้าวันพฤหัส ณ เวลานี้ตอนที่ผมทำคลิปประมาณ ดึกๆของคืนวันพฤหัสกว่าจะลงก็คงจะเป็น เช้าวันศุกร์เนาะณตอนที่ผมทำคลิปตอนนี้ ยัง ทองยังไม่เข้าเลยทุกคน <laughs> คือเติมตรงนะผมเติมตรง ผ่านตัวเกมเลยนะครับนี่เป็นแบบนี้ ผมใช้ประมาณพร้อมเพย์ในการเติมนะครับแล้วก็ เติมไปตั้งแต่ เช้าอ่ะเช้าก่อนที่เกมจะปิดอัปเดต วันพฤหัสนะผมกะว่าจะ เปิดแพ็ค อะไรอ่ะบาร์เซโลนาอีกสัก2 วันทอง ไม่เข้าครับนี่ปรากฏว่า ระบบ เป็นแบบนี้ระบบเป็นแบบนี้ ผมก็ไม่แน่ใจว่าต้องรออีกเท่าไหร่แต่ว่าในPayment ที่ผมเซฟไว้อะที่ QR code ที่เซฟไว้ก็คือเขาบอกว่าให้รอจนถึงวันที่ 21 นะครับจนถึงวันที่ 21 โน่นเนี่ยอีก3วันอะอีกประมาณ2วันอะประมาณ2วันนะ ถึงจะ ระบบถึงจะกลับมาเป็นปกติแต่ผมไม่แน่ใจว่า มันเข้าหรือยังณตอนนั้นมันจะเข้าไหมทองจะเข้าไหมเพราะว่าตอนนี้ระบบ หักเงินของผมไปแล้วแต่ตัวเกมยังไม่ได้รับเงิน ก็เลยนี่แหละมีปัญหาขัดข้อง ตรง True Money อ่ะเอาตรงๆ True Money <laughs> หักไปแล้วนะหักเกินไปแล้วแต่ว่า ผมใช้ระบบพร้อมเพย์ไง ก็เลยนั่นแหละสแกน QR Code เสร็จแล้วก็ หักไปแล้วแต่ว่าเงินไม่เข้านะครับ ก็เลยตอนนี้ <laughs> ผมก็เลยเปิดได้เพียงแค่ครั้งเดียวก็คือ เล่นกิจกรรมครับเล่นกิจกรรมในเกมแล้วก็เปิดฟรี1ครั้ง สำหรับ เดี๋ยวมีทองฟรีอีก1ทอง100ทอง มีทองฟรีอีก100ทองนะ นี่ ตรงนี้เปิดฟรี1ครั้งนะ เล่นไปแล้วครับ รวมทองฟรีก็จะเป็น2ครั้งเนาะ2ครั้งอยากได้เดลิกตัวเดียวครับ แล้ว กิจกรรมที่ใคร น้องๆที่เข้ามาเล่นคลิปเกมนี้ใหม่ๆอ่ะยังไม่รู้ก็เข้ามาตรงนี้เลยครับ เข้ามาตรงที่แมทนะ แมทแล้วก็ไปที่เล่นกับ AI เนาะ Event vs AI นะครับ ด้านล่างที่เป็นรูปของ บาเยิร์นมิวนิกนะ สีเสื้อสีดำนี่แหละ กดเข้าไปแล้วก็ ถ้าเป็นกิจกรรมแรกก็จะเป็นเล่นให้ชนะใช้ทีมบาเยิร์นเล่นให้ชนะ แล้วก็จะได้เสื้อชุดเยือนของบาเยิร์นมิวนิก1ชุดนะครับ แล้วตรงนี้ ใช้ทีมชาติ ทั้งหมดในนี้ทีมไหนก็ได้ ทีมชาติชาติไหนก็ได้ คละกันก็ได้ใช่ไหมคละกันก็ได้ ก็ เล่นให้ได้ 3,000 แต้ม ก็จะได้เปิดชานดิวPlayer of the Week การ์ดเขียวของเรา 1 ครั้งนะครับ เปิดฟรี 1 ครั้งนะ โอเค ประมาณนี้แหละ ที่เปิดฟรี อย่างอื่นก็ไม่น่าจะมีอะไรเปิดฟรีแล้ว แต่กิจกรรมที่มาใหม่ที่น่าตื่นเต้นก็คือแจกทอง200ทองนี่แหละนะ ดูหน้าปกแล้ว แจกทอง200ทอง มี volume 1 volume 2นะ volume 1ก็แจก100ทอง volume 2ก็แจกอีก100ทอง ถ้า volume 1นี่ก็จะอยู่จนถึงวันที่26 19จนถึง26 กันยา แล้วก็ volume 2ก็จะเป็น 26 ถึงวันที่ 3 ตุลาคมนะครับนอกนั้นก็จะเป็น volume 3นะ volume 3นี่ก็จะแจก skill ใช่ไหม การ์ดสุ่ม skill นะครับ ประมาณนี้ นี่เป็นอีเวนต์ smart assist นะครับ เป็นระบบใหม่ที่ ตัวเกมติดตั้งเข้ามา แต่ว่า ยังไม่ได้นับเป็นการใช้งานจริงในกิจกรรมออนไลน์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการทดลองใช้อยู่ ถ้ามัน work เขาก็จะให้เราใช้ต่อนะ ก็ ลองไปเล่นดูนะครับ กิจกรรมนี้ไม่ยาก แค่แข่งกับคนให้ชนะ <laughs> เดี๋ยวเข้าไปดูก่อน แค่แข่งกับคนให้ชนะนะ นี่ มี3 challenge ใช้ทีมชาติแข่ง ใช้ทีมชาติเลือกทีมชาติไหนก็ได้ ทีมชาติ เล่น3 challenge challenge ที่1ก็จะได้30ทองครับ challenge ที่2ก็จะได้30ทองและ challenge ที่3ก็จะได้40ทองรวมแล้วก็จะเป็น100ทองแข่งให้ชนะ3เกมแค่นั้นจบ นะครับแข่งให้ชนะ3ตา แค่นั้นง่ายๆ กิจกรรมที่เล่นกับคนเนาะ อันนี้ข้างล่างก็เล่นกับบอทนะครับพูดมาเมื่อกี้เนาะ โอเค แล้วสัปดาห์นี้ไม่มีแพ็คใหม่ไม่มีอะไรนะไม่มี epic เนาะหลังจากที่บาร์เซโลนาจบไปแล้วปิดหมดเวลาไปแล้วก็ไม่มีแพ็คใหม่เข้ามาแทน เราก็ประหยัดทองไป1สัปดาห์นะไม่ใช่1สัปดาห์หรอกประหยัดทองไปอีก ประมาณ 3-4 วันอะแล้วเดี๋ยว AC มิลานใช่ไหม AC มิลานจะมาวันจันทร์นะครับแพ็ค AC มิลาน epic AC มิลานมีใครบ้างก็จะมีประมาณดีด้า เนสตาแล้วก็คอสตาคูต้านะครับประมาณนี้ แล้วแพ็คใหม่ที่มาให้เรา เปิดอีกก็จะเป็นLeague Selection League Selection อังกฤษ สเปน แล้วก็อิตาลี 3 แพ็คนี้อยู่กับเราไปจนถึงนู่นประมาณเกือบ3 เดือนเนาะ80 กว่าวันครับ ประมาณนี้ อันนี้แพ็คเก่าแพ็คเก่านะ ขอดูอีกทีทองผมเข้าหรือยัง เนี่ยมันยังไม่เข้าอ่ะทุกคนเนี่ยผมกด ผมเติมแพ็คนี้ไปนะนี่ เนี่ยเติมแพ็คนี้ไป500กว่าเนี่ย2 วัน100ทองเนี่ย ไม่เข้าครับ ไม่รู้จะทำยังไง โอเค แพ็คใหม่ เล่นกิจกรรมไปแล้ว แต่ว่าไม่มีทองก็ได้แค่เปิด100ทองสัก1ครั้งแล้วก็เปิดฟรี1ครั้งเนาะ มาครับลุ้นกัน อยากได้เดลิก ขอส่องดูก่อน แฮร์รี่เคนครับ ร่างนี้ตันอยู่ที่102แต่ต้องเป็นฟอร์ม A นะ ไปดู booster หน่อย booster ฟอร์ม A เขาก็จะมีบอกว่า เผื่อใครยังไม่รู้เนาะ ฟอร์ม A ถ้าสัปดาห์ไหนมีฟอร์ม A ก็จะได้ตันอยู่ที่102แต่ถ้าฟอร์ม B ก็จะตันอยู่ที่100นะครับ ประมาณเนาะ100แต่ถ้าฟอร์ม C ก็จะไม่บวกเลยก็จะตันอยู่ที่99นะถ้าต่ำกว่าฟอร์ม B เนาะ <laughs> ประมาณนี้นะครับแฮร์รี่เคนอ่ะต้องอัปเดตเป็นฟอร์ม A เท่านั้นนะ น่าใช้อยู่น่าลองน่าลอง ผมยังไม่เคยลองเหมือนกันแฮร์รี่เคนเวลตันทะลุ100เนี่ย แต่ว่าใช้ยากรู้สึกว่าหลายคนบ่นว่าใช้ยากเล่นยาก แต่เคยเล่นเป็นตัว standard ก็ใช้ยากอยู่ ลามินยาเมาครับ ลามินยาเมาร่างนี้ก็ตันอยู่ที่100เนาะแต่ต้องเป็นฟอร์ม A เหมือนกันนะครับ แต่ถ้าเป็นฟอร์ม B ฟอร์ม B ก็อาจจะอยู่ที่ 98 นะ แต่ว่าถ้าเป็นฟอร์ม C ก็จะเป็น 97 นะครับ ประมาณนี้เนาะลามินยาเมานะครับ ตัวนี้เด็กผีจองแล้วอยากได้ มัดไทเดลิกครับ ร่างนี้อายุ 25 ปี สูง 188 ถนัดเท้าขวาครับ playstyle build up แน่นอน บางคนบอกว่าสู้ค่าพลังของตัวบาเยิร์นมิวนิกที่แจกฟรีแล้วก็ร่างที่ตัน100ไม่ได้ ใช่ ร่างนี้เป็นร่างใหม่ของแมนยูไง ก็ต้อง soft ๆหน่อย เป็นร่าง starter เป็นร่างสตาร์ทรัดแรกร่างแรกของแมนยูที่เป็นการ์ดพิเศษนะครับ ก็ตันที่ 100 ก็ดีแล้ว ตันที่ 100 นะ แต่ไม่ติด booster ด้วยไง ถ้าเป็นร่างถัดไปอาจจะเป็น 101 102 เนาะประมาณนี้ ผมอยากให้มี showtime เดลิกร่างแมนยูขอให้มีนะ <laughs> อ่ะ นี่ยังไม่ได้ลงทีม ก็ได้ละผมว่านะ jumping อยู่ที่90นู่นนะแข็งแกร่งก็น่าจะทะลุ100ทะลุ90นะ90บวก stamina ก็ได้อยู่ เดลิก นี่โอเคผมอยากได้เดลิกตัวเดียว วันนี้สุ่มได้2ครั้งมี100ทองกับอีกเปิดฟรีถ้าเปิดฟรีได้เดลิกก็จบเลยครับ มาลุยกัน เปิดฟรีได้เดลิกก็จบเลยนะ มาขอเดลิกครับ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  ขอเดลิกครับ ปกติแล้วถ้าเปิดตัวไหนแล้วมันจะไม่ออกตัวนั้นนะทุกคน ผมก็เลยต้อง กดเฮลิเคนอีกตัวหนึ่ง อ่ะ โอเคไปครับเปิดฟรีนะ ไปเลยครับ ไม่นับละ ลุ้นให้เป็นพรีเมียร์ลีกก่อน ลุ้นให้เป็นพรีเมียร์ลีกก่อน แล้วพรีเมียร์ลีกมาไหม โอ้มาโอ้โหดาวิดลายาว่ะ โอ้โห เฮ้ย โอ้ย เด็กผีไม่ชอบใจสิ่งนี้ <laughs> ทุกคนผมพูดดังไม่ได้นะ คนที่บ้านเขาหลับกันแล้วครับ โอเคไม่เป็นไร เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนถือว่าเป็นร่างแรกของการ์ดเขียวปีนี้แล้วกันที่ผมเปิดนะ ไม่แน่ใจว่าได้เปิด อีกหรือเปล่า อ่ะเปิดได้3ครั้งแต่ว่าผมมีแค่100ทองตอนนี้นะตอนนี้มีแค่100ทองแต่ถ้าทองเข้าก่อนที่แพ็คนี้จะหายไปผมก็จะเปิดอยู่นะครับ ดังนี้นะแพ็คนี้นะโอเค มาจัดกัน1 2 1 2 3ครับ มา ขอมัดไทเดลิก มัดไทเดลิกจงมา แล้ว พรีเมียร์ลีกพรีเมียร์ลีก โอ้โหสเปนโอ้ ยนักกะละเกอร์ โอ้ย เซ็ง เสือ2ตัว ค่าพลังเท่าไหร่เนี่ย97 98 96 97โอ้ย เอาไว้เล่นอีเวนต์อะแต่ว่าตัวก็มีเยอะแล้วไง พอได้อีก2ครั้งครับรอทองเข้านะ ก็ตอนนี้ก็ยังไม่เข้าอ่ะมาถึงตอนนี้ก็ยังไม่เข้าอ่ะ เนี่ย เป็นแบบเนี้ยผมว่าคงจะเป็นหลายคนแหละ ผมใช้อะไรอ่ะ ใช้ระบบ กดรับ QR code ผ่านพร้อมเพย์เนาะ แล้วก็สแกนเข้าไปนะครับ แต่หักเงินไปแล้วนะ หักเงินไปแล้ว แต่ระบบตัวเกมมีปัญหาเรื่องการเคลมเงินนี่แหละ ผมว่าน่าจะมีปัญหาการเคลมเงินของตัวเกมนี่แหละ ก็เลย ทองก็เลยยังไม่เข้านะครับ ก็รออีกสักวันสองวันแล้วกันเนาะ ช่างไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับ <laughs> แต่ว่าคิดว่าน่าจะได้แหละ เพราะผมเคยมีเคสแบบนี้แล้ว ก็ได้อยู่นะ ก็ได้อยู่ ใช้เวลาประมาณ1วัน <laughs> รอพรุ่งนี้อีกวันหนึ่ง ประมาณนี้ทุกคน โอเคครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามจนจบคลิป FORFUN Channel ผมทำได้คุณก็ทำได้ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ บาย